เด้อค่ะแซ่บๆเลยจ้ะ อืมอู้เต็มหม้อ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มาค่ะทุกคนมื้อนี้ได้เมนูคึดอยากเนาะจ้ะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง ใส่กุ้งสุกเด้อค่ะแซ่บๆเลยจ้ะ อืมอู้เต็มหม้อ ใส่ผักกาดจองลวกนำค่ะพี่น้อง แซ่บๆนี่ จัดส่งก่อนเด้อบัดนี้ สะตอนำแน่จ้านำนี่ อืม ลืม แคบหมูเนี่ยจักหน้อยเนาะค่ะจังแซ่บ ฝนตกอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ ผักกาดจอง แซ่บๆค่ะพี่น้องเผ็ดๆ อืม นัว อืม แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง <laughs> ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากุ้งสุก แซ่บนัวคัก <laughs> สุดยอด กินเอียงมาทางผิดเด้อพี่น้อง <coughs> จานรองมันอยู่ฝั่งนี้ คุณนะ กุ้ง ใหญ่ครับ ลวก <coughs> บ่ต้องลวกโดนค่ะพี่น้องกุ้ง น้ำเดือดๆเอาเพิ่นลงไปแล้วก็ คนคนคนกะว่าเปลี่ยนสีกะเอาขึ้นเลยค่ะพี่น้องนอกน้ำเย็น กุ้งหวานเด้ง แซ่บ ประชาสัมพันธ์นิดนึงเด้อค่ะพี่น้อง <coughs> ก๋วยจั๊บเนาะ ก๋วยจั๊บหรือว่า เป็นขนุนเป็นหยังสิ ร้านกะ <coughs> บ่ทันมีเก็บปลายทางเด้อค่ะพี่น้อง บ่มี แล้วก็พิมพ์บอกลูกค้าอยู่เนาะ เพราะว่ามันมีกรณีแบบว่า <coughs> เพิ่นเข้ามาว่าร้านหมวยนั่น สั่งของแล้วบ่ส่งเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่น อ่าเพิ่นมาสั่งหกห่อแต่ว่าเพิ่นบ่โอนเงินเด้อค่ะพี่น้อง มาสั่งหกห่อบ่โอนเงิน แล้วร้านก็แจ้งว่า <coughs> บ่มีปลายทางนะจ๊ะ แล้วก็ว่าร้านบ่ส่งของ <coughs> ขายของนี่อยาก ปวดหัวนำแหน่จักหน่อยนิดนึง เราแจ้งไปแล้วว่า <coughs> บ่มีปลายทาง มาสั่งบ่โอนเนาะ บอกว่าร้านนี้ไม่ส่งของอ่ะ บ่แม่นเด้อจ้ะ ร้านไม่เคยไม่ส่งนะคะ ถ้าลูกค้าโอนเนาะ <coughs> แล้วก็มีพี่เพิ่น <coughs> มาสั่งก๋วยจั๊บไปกิน เพิ่นมารีวิวให้พร้อม ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่ ก๋วยจั๊บพากิน ผู้ใดอยากกินก็ตืดๆเนาะค่ะ หรือว่าหมวยสิถิ่มช่องทางการสั่งเนาะค่ะไว้ข้างล่างแซ่บครับกุ้งเหลือสามตัว <laughs> อยากกินเส้นนะพี่น้อง ใส่เส้นมาสี่จับ เต็มถาดเอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ากุ้งสุกเผ็ดๆเนาะค่ะพี่น้อง เต็มถาดบักใหญ่หนึ่งแซ่บค่ะ เหลือกุ้งอยู่สามตัว ฝากอีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องร้านบ่มีปลายทางเด้อค่ะ ผู้ใดสั่งก๋วยจั๊บเนาะก็คือถ้าบ่โอนก็คือสั่งปากเปล่าก็คือบ่ได้ของเนาะค่ะพี่น้อง คือร้านยังไม่มีปลายทางเนาะจ้ะอันนี้ก็ต้องถ้าบ่ <coughs> สะดวกกับไผก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะแล้วก็ถ้าไผมักคลิปนี้มักเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมวยนำแหน่เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ